เสร็จอยู่หลัง
โอ้หลังไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงไม่ทันเมื่อกี้
หลังอีกตัว
หลังครับ มีฟินิกซ์ตัว
เหลือ7
สวย
โซไอเลนไอเสกโลแล้วเอ้า
อยู่แถวมิดหรือเปล่า ไวเปอร์ มิดสองเลยครับ เสร็จอยู่หลัง นะครับ
ผมมันติดทำไม
ครับ
ไม่วางก็ได้จะหมาขนาดเนี้ย
ท็อปมิดได้
เขาถอดสมองมาแล้ว
ไอ้ละ ผมครับ
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
ดักรอเลย
สวย
แล้วครับ
สวย มี
ปล่อยแกโก้ แม่งปล่อยแม่งไหลเข้ามาเฉย
โอ้โห
สกายน่าจะเจ็บ
สวย
โอ้ไอ้แชมเบอร์เจ็บ
มาละ เออ
โอ้บ้านเราครับสอง
ชิบหาย
ฮะ ตีเข้ามาแล้ว สวย เอเข้ามาแล้วยัง
ลิกเจ็บมาก
เกือบ
ฮาร์เบอร์40 กว่าจะกระโดด
เป็นงั้นไป โอ้ช็อตตี้
เฮ้ย
โอ้โหเกือบแซดผมเกือบแซด
สกายโลจัดเลย สวย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หลังเข้าว่าแล้ว
ลิงก์
โอ้หลังไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงไม่ทันเมื่อกี้
หลังอีกตัว
หลังครับ มีฟินิกซ์ตัว เออ
อุ้ย สวย
ออก
เฮ้ยมีไปซ้ายตัวหนึ่ง
ตายแล้วหนึ่ง
ปลาบิ่งโง่
ใจเย็น ซัมเบอร์อยู่นี่นะ
มันจะมาทำอย่างนี้กับผมได้ไงนี่
นี่ไง